แสงโสมก็มี
แล้วหนาเวทีไล่ออก
อ้าวรู้กับว่าจะบอกให้หัวหน้าได้ยินก็
ว่าหนาใดล่ะ
นอนแล้ว เก็บน้ำจันขึ้นมาดิ่งจนกิ่งซาขาสะเบนน้ำจันเย็นซาบซาสายตาเริ่มส่องประกาย เลือดไหลเวียนแลนง่าย หมายความว่าน้ำจันดีมีอาการทั้งอารมณ์อุ้ยนี่กินสี่แม่มางามแท้ มีอาการทั้งอารมณ์ได้คมเมื่อข้อเจ้าของไว้
เอาองค์ชาย โคอย่างที่นี่ไปยูต้องแต่ไหมคะ
นี่เรามันข้อมักย่องธรรมดามันก็พ่ออยู่กันเมาแล้วมักย่องมักย่องนี่เนี่ย
องค์ชายขามาต้องไปโคมันเลยหรอกไหมคะเดี๋ยวเก็บมา
โอ้ย จังสี่เรา ขึ้นมาเสียวเราไม่ให้เขากินเราจะได้ขาของเขาที
พี่เกียร์อยากซอยซื้อไหมคะ
โอ้ ไปไปไปมากพอดีอยากดูได้กินนี่เหรอ มันไม่เป็นของเล่นนี่เนี่ย เฮ็ดที่มาย่ำไหนก็ไป ไปไปไปมากพยายามคือแอนอรดีเนี่ย พวกแม่นเราขายหนา ที่แรกคนกระจิขึ้นมาสิไปของเขาเล่นคือไหนผู้แล้ว ลอยเขาไปขอนแก่นไปกินเขาแม่นว่าหลังกินเขาเรียบร้อยแล้วก็บอกให้เขาไปส่งคอนโดปาดโถ หอดคอนโดเราก็กระเมียนเมามาเลยตอนแล้ว ได้นอนใบของข่อยมือเดียวมือรุ่นไม้จังไหนยังหอบผ่าเนี่ยน้ำก้นข่อยหอดสารคามแม่ข่อยจะว่าเป็นล้มบุญเราเว้ย
ไปตามแผนไม่ว่องไว แก้วดีใจ
โอ้ยหนีเนี่ย
และเกินว่า เสียตัวนี่นะแม่ องค์ชายค่ะองค์ชายค่ะ
อ่า
โอ้โห เสียงขาวแม่ ว่ามันจะเล่าใจกันแม่ องค์ชายค่ะองค์ชายค่ะ อย่าตกใจในเรื่องนี้ดีกี่เริ่มซอยพลัง ให้ถึงครั้งคือคักได้เลือดไหลแลกธรรมดา ดื่มลงไปมันก็จะกระชุ่มกระชวยแบบนี้แหละไหมคะองค์ชายองค์ชายขาเราก็มาหาแก้วนะเพราะว่าได้เกียรหนวดไหนนะเพคะ เงียบเข้ามาเพคะมอมฉันรักษาได้องค์ชายขอกอดแก้วนะแก้วนะ เอาไปเนี่ย
โอ้ยกุย
คุยเกี่ยวบ่ไหมคะ
กุยอมใจ
คุยกับว่าไม่ยังหรอกไหมคะเกี่ยวนะชอบชอบคนอาบน้ำน่ะ
หัวเทียนอมใจไม่ใช่ขี่ไข่ขาง
เดี๋ยวเกี่ยวซอยขาดเองไปคะองค์ชายองค์ชายขา
ครับ
เกี่ยวนะโทษไม่ไหวแล้วแต่ว่าหอมเกี่ยวของชายเลยบ่ไหมคะ
เหลืองเหลืองเลย
ได้ยินบ่ไหมคะ ใช่
ครับ
ฉันน่ะแก้วหอมเลยนะ
ครับ
สอง เนี่ยนี่มันหนาคือเต้าเท่าเดียว
โอ้ยไอ้กุ้งแห้งเยอะละมั้ง ใจอยากแห้ง
เอาจ้อยแล้วว่าจะเป็นหยัง
ไป ย่ำผัวนอนน้ำจะบ่คือขี่จักรยานบ่มีลมนี่ ตักเสียงเป่า
อีเบอร์
เพิ่งกินยากาขี่กระตือจักเทียบ่
กินอยู่มันบ่อ้วน
เบิดโตพี่เสียนพอสองกิโลบ่เนี่ย
ห่วยสิมาพ่อสองกิโลตัวหีกูพ่อเห็นตัว ห่วย
ป้าดผู้ใดน้อยแม่ของป่านล้านมัน
ของกูมันใหญ่อยู่แล้ว
เหม็น
ปวดมาคุมดอกกูจะเหิงอีก
มาดูนะ
ลู่อย่าง
เพิ่งเห็นว่าขี่ของท้ายเห็นบ่
แมนไปนั่งหาอยู่หุ่นของใช่
โอ้น้ำเขาหมดทุกเรื่อง แห้งเท่าเท่าไหร่โอ้หลาย ว่าเราไปนั่งถึงพึกจะปากจะเมา จะเศร้าคนคนจะมือเลยนะคนนี่แม่ไป
โอ้ยจะมันไรให้ไรขาด ผู้ติดกลับไปอยู่ระเบียบผู้เขาไป
โอ้ยไปด้วย
โอ้ยกูจะมาสีอ่อนซ้อนคนเดี๋ยวเนาะเสียใจน้ำเด้อเดี๋ยวนี้ระเบียบมาเธอศิลป์เขาว่าเอามาล้ำเท่า
เสียใจเด้อเอะพักดีเขาก็กูเด้อ
องค์ชายของมาเกี่ยวนวดไหนะเพคะ
ถอยออกไปเนื้อแก้วมันพอดีดอกเราว่า ไผสิรับรักษาแต่รักษาเมื่อใดโลกแนวนี้บ่เพิงหมอ
กับแก้วนี่แหละไปเขาใจที่รักษาได้น่ะ
เศร้าเศร้า
แก้วที่โอ้ยมาแดงหักเสร็จแล้ว ว่าเอาไปใส่เดี๋ยวนี้
เป่าเมื่อบาน
แก้วที่ขอรับใส่เมื่อนวดไหล ตามแขนเขา บอขาที่สาวเป็นไง
จะใบคักร้ายใบหัวคนเนี่ย
เอากระบังหัวเขาแหม พยาบาลดูแลซอยเหลือพระอวนอาย ข้าพระองค์เป็นชายแท้ยังขับหนีตีไล
คิดว่าเป็นซาลาเปาจริง
พวกกับกระไดมองฉันนี่มาคง
มันก็พอได้ โอ
หวาน้หวาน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 
ย มึงมาคือผู้สาวมาหาใช่ไหมเนาะเนาะ อยากไหลจนไปคุ้มเดาเขาเนี่ยแม่ มึง มึงเห็นมออีจอยๆมันเอาวงมาทางดากกูอ่ะ
เอาไปหนังม่วง
มึงมองจับดองเต้าติ
พี่นาง
บอกมัน
พี่นาง
เนี่ย
ท่านเห็นด่างมึงเอาดองเต้าไปเดาเขา
เป็นหยัง
เตี้ยเอา
โอ้ย
มึงเห็นอาจารย์บ่ใส่ละอาจารย์เมื่อแล้วบ่ อาจารย์ลงนะดาบท้องว่าเราเศร้าเดาเดาอยู่ตัวอยู่หนาหัน
โอ้ยกูเรียกเหรอ
ถอยออกไปเด้อแก้วมันบ่ดีดอกเราว่า ไผสิลาบรักษา ห่วย คงเป็นไปบ่ได้เจ้าเป็นแค่นางสนม <laughs> ขออภัยล่ำผิด
ขีดหอดเนี่ยอะไร
ลูกแม่นมอยู่ในวัง อย่าไปสูงเกินสันบ่มักบ่เอาบ่มักคนจอย
แอนอรดีกับจ้อยกันนะตัว
แอนอรดีเล่าจอยอยู่แต่ว่าเล่าดากไงเดี๋ยวล่ะ
ให้มันได้เรื่องบักโลเล็กกูนี่
โอ้ย
ข้าน้อยเอาปานนี้บ่มีใจมาไว้วัน
เบาเบา
องค์ชายอารยันเป็นกระเทยเสียงเงียนไว้
เอา
ผู้หญิงเตือ เหตุบ่เป็นชัก เออเออเออกระเทยแค่อีหนาเดียวมันเป็นยอดที่เขาเนี่ยไม่ได้มาเอากูหนีดอกไปเลี้ยง
เอามึงว่าผู้ใด
วายมึงล่ะ
เอา ตกมาปีนี่เล็กหน่อยขึ้นได้กูบัดนี้ เฮ้ยอะไรว่าไอ้คนละตาสวดมาก็มาก็ มึงมั่นใจร้ายดิ
มั่นใจ
เดี๋ยวนี้มึงคือว่ามึงเป็นดีบอยก้อนมูดิ
แมน
เสียใจเด้อมึงกินน้ำล้างถ้วย
เพื่อจะบอกกินน้ำล่างถ้วย
ไอ้แอนอรดีกับที่น้ำใต้ตัวกูเด้อ
ข้าบอกงำแต่มึงนี่ติวที่เป็นเมียบอยสิริชัยนะ
เอาข้างงำเขาว่าได้สี่ข้างเลยก็สี่หีเดียว
หีกับหีของเหี่ยวเขาว่ามึงดอก
ปุ๊บปาก มันเป็นหีเหี่ยว
อย่างสัก
หีนี่รักยิ้ม
จะมันเป็นยังไงดอก
พี่นาง บอกเรื่องมึงฟัง
โตยังอีก
ตะกี้ไอ้บอยมากกูเด้
ตัว
กูสิล่มสิตายคิดว่าสิไปใส่มาใส่สิขามถนนหนทางบ่มีรถแล้วก็อุ้มกูขา
ตอนนั้นติว
เออกูไปนอนหลับอยู่ใส่กระน้ำดงกูจูบปากกูร้ายจะมาเกี่ยวกูล้นเหมือน
โอ้โหเหลืออีหลีวะ
ตอนนี้โจรกูว่ามึงมา เดี๋ยวนี้เอาเมียแหม เอากันก็แขนอรดีผัวเมียกูนี่น้ำใจร่วมกันแล้วผ่านทะเล
กวงไง
เพียนหมู ไอ้กี่ไอ้บอยแล้วกี่ว่าเป็นเด้
เอา
ผู้หาไข่สองอาทิตย์เป็น
เอาอีหลีติว
เออเห็นหีมือแรกไหมเห็นหีมือแรกไห้
เอาไปยังว่ามึงไงล่ะ
หามึงกูจะบอกให้ได้จังไงได้กูตกใจอ่ะ เกิดมาสามสิบเจ็ดปีกูว่าก็เคยเห็นเปิดผ่าออกเมื่อแรกกูตื่นไข้ตกโบยกมือไหวสักวัน
เอาเห็นหีผู้ใด
โอ้ยแต่จะบอกอีเมีย
โอ๊ย
ตั้งทีละกันทีที่ว่ามันบอกคนฟังตัว
มึงจะมาบอกขายหนักกูอยู่นี่ เห็นว่าพี่น้องแฟนคลับกูมาหลายๆอ่ะวะกูไม่ได้ก็มึงอยู่ใส
ดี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  ทีพี่บ้าแล้วถือว่ารับผิดชอบที่บาทนี้
บอกแบบนี้นะกูจะไล่มึงออกอ่ะ
เอ้าถ้าเอาแบบนี้กูกับที่ไรมึงหนีคือกัน ไปเลยหนีจากคณะนี้ไป
ไล่กูนี้ได้ยังไงกูเป็นหัวหน้า
กูเป็นลูกน้องไหมบอกกูเป็นลูกน้องไหมกูไม่ได้ลงทุนหยังจักบาทเลยกูว่าทัวคือมึงเนี่ย อันมามีลูกน้องมึงจะได้เป็นหัวหน้าบ่
เออว่า
พี่น้องผู้ใดอยู่ไทยบึงขอเสียงหน่อยจ้า
นี่แต่พี่บ้าละไทยเดียวกันกับมึง พี่น้องกูเนี่ยทั้งหลาย มื่อนี้มาแต่สมุทรปราการกับพี่แล้วมึงอยากฟังเสียงพี่น้องกูบ่
อยากฟัง
มึงอย่าลืมเด้อแถววัดบางปิงแถวมหาชัยกูมาล่ำตั้งแต่อายุสิบสองปีกูเด้
แถวมหาชัยบางปิ้งกูมาล่ำแต่อายุกูแปดสิบ
มึงอยากฟังเสียงพี่น้องกูบ่ พี่น้อง ห้องให้ขาน้อยเนี่ยเด้อ นั่นเห็นบ่ขอเสียงผู้ใดไทยเดียวกันกับน้องบอยเนี่ย นั่นเห็นบ่
อาเพิ่งจะนะ
ผู้ใดกูชนะ หนีไปนั่งอยู่บน เอาเงินก่อน
ผู้ใดนั่งบ่
เอา พอเอาเงินมาให้ที มัน มันจะได้นั่งเตยนะกันทายลูก
ทางไทยลูกอยู่นี่มึงกูจะไปเอาเงิน
เดี๋ยวเดี๋ยวเรียนจะเข้ากันเพื่อสิเขียวเตย อยากขายไหมเมื่อกี้ อยากขายไหมเนาะ มาดิ เดี๋ยวมึงคักๆบ้างนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวหยุดก่อนโอ้ยแบบนี้ตีว่าเป็นนี่หลี อันเดาสูงมากันมันกับเข่าปากคนตัว ยับลงมาเออ เอาหัวเดี๋ยวเอาลงมาอย่างหัวเขาเอาหัวเขาทำไว้ แต่ว่าหัวเขาทำไว้ลูกว่าเป็นบ้าเด้
บอกคุณแม่ อยากได้ลูก
เดี๋ยว ต้นจะมาตรงกันตรงเมื่อจกดาบขวดเขียวกัน
โอ้ยมันโมเมนเซิร์งง่วงอีหาอย่างมึง ไปนั่งดูบุนะ กูเห็นเป็นอยู่
องค์ชายค่ะ
อยากหลายกันเนาะ